ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีดังใน TikTok นะคะทำยังไงให้ดังเร็วๆนะคะใน TikTok มาบอกด้วยกันอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะคะทุกคน ก็วิธีนี้นะคะพี่ชีก็ไปศึกษามาจากคลิปอื่นๆนะคะ ที่เขาใช้วิธีนี้นะคะ แล้วเขาก็มียอดวิวสูงๆนะคะ พร้อมกันกับประสบการณ์ส่วนตัวของพี่ชีนะคะ ที่ได้ทดลองใช้วิธีเหล่านี้มานะคะ ก็สามารถทำให้คลิปนะคะ มียอดวิวสูง แล้วก็มีคนกดหัวใจเยอะนะคะ และก็สามารถทำให้คลิปของเรานะคะ ขึ้นหน้า for you page ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และ 4 วิธีนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีที่1นะคะก็คือการทำคลิปตามกระแสนะคะ ตามกระแสเนี่ยมันเป็นยังไงนะ บางคนที่ไม่เคยเข้ามาเล่นใน TikTok นะคะ ก็จะยังไม่ทราบนะคะว่าสังคม TikTok นะคะ หรือว่าวัฒนธรรม TikTok เนี่ย เอ๊ะเขาเล่นอะไรกัน หรือว่าเขาถ่ายคลิปเฉยๆแล้วเขาดังหรออะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันจะมีกระแสหรือว่ามีเทรนด์ของมันอยู่นะคะ อย่างแต่ละช่วงเทรนด์ของเขาก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะคะ อย่างช่วงนี้นะคะ เพลงที่มาแรงที่สุดก็คือน่าจะเป็นเพลงที่ทำมาจากเสียงของน้องลิซ่าวง Blackpink นะคะ ก็จะเป็นเพลงนี้นะคะ
ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ ทำไมยังไม่นอน ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ
น่ารักมากเลย <laughs> ซึ่งเพลงนี้นะคะไม่ได้เป็นเพลงที่มาจากค่ายไหนนะคะ คือมันเป็นเพลงที่ครีเอเตอร์คนหนึ่งนะคะที่อยู่ใน TikTok นะคะ เขาได้เอาเสียงของลิซ่าวง Blackpink นะคะมา mix เองนะคะ น้องลิซ่านะคะเขาแค่พูดว่าอย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ คือเสียงน้องน่ารักมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะครีเอเตอร์คนนี้นะคะเขาก็ได้จับเสียงของลิซ่านะคะ เอามาทำเป็นเพลงจนทำให้เพลงตัวนี้นะคะ โด่งดังมากนะตอนนี้นะ ซึ่งแปลว่ากระแสหรือว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงนี้นะคะ ที่เขาเอามาตัดเอามา mix เองนะคะ และก็ถ้าหากว่าทุกคนนะคะเล่น TikTok ตลอดเวลาเล่นบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไถฟีดขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเพลงไหนที่เราได้ฟังนะคะ มีคนใช้มากกว่า 2 คน 3 คน 4 คนขึ้นไปนะคะ ให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าเพลงนี้ตอนนี้มันเป็นเทรนด์หรือมันกำลังเป็นกระแสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเจอแล้วนะคะว่าเพลงไหนที่มันเป็นเทรนด์ปุ๊บเนี่ย เรานำเพลงนั้นนะคะมาเล่นนะคะ หรือมาเต้น หรือมาประกอบกับคลิปของเรานะคะ ก็มีสิทธิ์ที่คนจะหยุดฟังหรือว่าหยุดดูมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ากระแสตอนนี้เพลงนี้มันกำลังมา คนดูเขาก็อยากจะรู้นะคะว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นคุณเต้นล่ะ แล้วถ้าเป็นคุณเอาเพลงนี้มาใส่ เฮ้ยมันน่าสนใจมันควรจะหยุดฟังประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การตามติดกระแสนะคะ ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการติดแฮชแท็กนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปที่หน้าค้นพบนะคะ ก็จะเจอ แฮชแท็กต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้คือแฮชแท็กสวยพุ่ง challenge นะคะ ก็มีคนนะคะดูแฮชแท็กตัวนี้นะคะถึง 62 ล้านวิวนะคะ ถ้าเราอ่ะอยากจะติดกระแสอยากจะตามเทรนด์บ้างก็มาติดแฮชแท็กตัวนี้นะคะ คลิปของเราก็จะได้ไปอยู่ในกลุ่มนี้นะคะถัดมาแฮชแท็กตรุษจีนปีวัวนะคะ หรือแฮชแท็กปีนี้ขอ 30 challenge นะคะแฮชแท็กตัวพวกนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนไปตามเทรนด์นะคะ ตามกระแสตามแต่ละเดือนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่าไปใส่แฮชแท็กผิดๆนะคะ ก็คลิปเราเป็นประเภทไหนก็ใส่แฮชแท็กที่ใกล้เคียงกับสิ่งนั้นนะคะ มันจะยิ่งช่วยดันคลิปนะคะ ไปให้ได้ดีนะคะทำให้มียอดวิวสูงขึ้นนะคะ และนี่ก็คือข้อที่1นะคะ วิธีดังใน TikTok ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ต้องโชว์ความสามารถตัวเองค่ะ คือถ้าหากว่าเรานะคะไม่ได้เกิดมามีหน้าตาหล่อเหลาหรือสวยสดงดงามเหมือนคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นคนหน้าตากลางๆบ้านๆอย่างพี่ชีนะคะ เราก็มาแสดงความสามารถของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถัก knitting ทำ DIY ประกอบนู่นนั่นนี่ พับกระดาษหรือว่าห่อของขวัญ หรือทำอาหารเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แสดงความสามารถของตัวเองออกมานะคะ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่คนอื่นเขาจะมองว่าโหคนนี้แบบว่ามีพรสวรรค์มากๆเลย และก็ถ้าหากว่าเขานะคะ อยากจะหาความรู้กับสิ่งนี้นะคะ เขาจะมากดติดตามเราเองค่ะ ส่วนวิธีที่3ส่วนวิธีที่3นะคะ3ขอโทษเลยค่ะแบบชี้เจ็บมือมากส่วนวิธีที่3นะคะสำหรับวิธีการที่เราอยากจะดังใน TikTok ทำยังไงนะคะ ก็ต้องทำอะไรที่แปลกและก็ใหม่นะคะ ซึ่งทุกๆวันนี้นะมีคนอัปโหลดคลิปวิดีโอใน TikTok แบบเยอะมากๆ เป็นแบบหลายล้านคลิปเลยนะคะ แค่พี่ชีคนหนึ่งก็วันละประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะคะ และคิดดูว่าคนบนโลกนี้เขามีทั้งหมดกี่คนที่ใช้ TikTok นะคะ เพราะฉะนั้นการทำคลิปที่แปลกและก็ใหม่นะคะ จะสามารถสะกดสายตาคนดูได้ ยกตัวอย่างคลิปของคนนี้นะคะ ผัดอะไร เขากินอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูนะ เขากำลังเก็บหินนะ ล้างหินด้วย สะดุดนะคะโอ้โห มีการตัดต่อแบบ repeat ตอนนี้กำลังทำเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็จุดไฟ กำลังจะเอาหินลงไปผัดนะคะทุกคน แล้วไงต่อ หลังจากนั้นกินกับข้าวเหนียวนะคะ เอาหินผัดหินมากินกับข้าวเหนียวนะคะ มันเป็นเรื่องแปลกนะคะ ทุกคน คือไม่ใช่คนธรรมดาจะทำได้นะคะ เอาหินมาผัดกินกับข้าวนะคะ ซึ่งทำให้คลิปนี้นะคะทำยอดวิวไปที่ 9 ล้านวิวนะคะ แล้วก็มีคนกดหัวใจเนี่ยถึง 376,000 ดวงแน่เนี่ยนะคะ ก็เป็นที่มาของการทำเรื่องแปลกนะคะ ที่จะทำให้คนใน TikTok เนี่ยชอบดูแล้วก็หยุดกดหัวใจเยอะๆ แล้วก็มียอดวิวสูงนะคะ
วันนี้ผมจะมาตำน้ำพริกไข่เป็นเมนูโปรดของผมตอนละออน มาพอแล้วว่าจะล้ำก่ออ่านปี๊บ มีพริกแดงพริกเขียวหอมแล้วก็หอมแดงนะครับ เอาไปจีไฟแล้วเอามาตำ ใส่ไข่ลงไปครับ ใส่น้ำปลาก็เสร็จเรียบร้อยครับ กากหมูใส่เกลือแล้วก็ขยำครับ ล้างน้ำ กากหมูจัดจานรอครับ กากหมูฮ้อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับผมตำน้ำพริกไข่ครับผม
น่ากินมาก
กินกับแคบหมูกากหมูแล้วก็ผักลวกครับ
เห็นแล้วหิวขึ้นมาทันทีนะคะ คืออย่างคลิปของน้องกอล์ฟคนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องใหม่ ไม่ใช่ว่าแบบการทำอาหารเหนือเป็นเรื่องใหม่ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นการนำเสนอการทำอาหารประกอบกับการพูดภาษาเหนือนะคะ หรือว่าพูดคำเมืองนั่นเอง คือใน TikTok นะคะ ตั้งแต่ชี้อยู่มาเกือบจะ1ปีนะ ยังไม่มีใครเนี่ยทำคล้ายๆกับน้องกอล์ฟนะคะ น่าจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่ใช้ภาษาเหนือนะคะ ผสมผสานกับการทำอาหารนะคะนำเสนอการทำอาหารให้กับผู้ชมนะคะ แล้วก็พูดภาษาเหนือไปด้วย ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ ไปอ่านคอมเมนต์เขาดูได้เลย คือทุกคนอาจจะมาคอมเมนต์ประมาณว่าพูดได้แบบน่ารักมากเลยชอบภาษาเหนือนู่นนั่นนี่อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะก็เลยอยากจะฝากไว้ในข้อที่3นะคะว่าในเรื่องของความแปลกความใหม่นะคะ อยากจะให้ลองทำคลิปแนวนี้ออกมานะคะ คุณก็จะสามารถดังได้ใน TikTok นะคะ ส่วนข้อที่4นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะดังใน TikTok นะคะ อย่าลืมทำข้อนี้เด็ดขาดนะคะ คือทุกครั้งนะคะที่ TikTok เขามีแคมเปญอะไรใหม่ๆ หรือมีกิจกรรมอะไรนะคะ เราอย่าลืมเข้าไปจอยนะคะ หรือว่าเข้าไปเล่นกับ Challenge ของเขาหรือว่ากิจกรรมของเขานะคะ โดยกิจกรรมพวกนี้นะคะ เราจะสังเกตได้จากในหน้าค้นพบนะคะ ตรงแถบด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ต่างๆในแต่ละเดือนนะคะ เขาจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างเดือนกุมภานี้นะคะ ก็จะมีพวกแคมเปญวันวาเลนไทน์นะคะ วันตรุษจีนอะไรต่างๆ และที่สำคัญนะคะ ก็มีแคมเปญ TikTok Uni นะคะ TikTok Uni เนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญยาวตลอด 1 ปีเลยนะคะ เป็นแคมเปญใหญ่ และตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครออกมาทำคลิปสอนนะคะ หรือว่าเป็นคุณครูนะคะใน TikTok Uni เนี่ยเขาก็จะสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมให้คลิปของเราเนี่ยได้ส่งต่อไปให้ผู้ชมดูกว้างมากยิ่งขึ้น คือเราจะได้ยอดวิวแล้วก็ยอดกดหัวใจเยอะมากขึ้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีดีหรือว่ามีความสามารถอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะทำอาหารหรือว่าทำ DIY ถ่ายรูปอะไรต่างๆ สอนอะไรต่างๆ ได้หมดนะคะ ไปสมัครแคมเปญนี้นะคะ แล้วก็ TikTok เขาจะช่วยดันคลิปของคุณนะคะ ให้ได้ขึ้นหน้า For You Page บ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อกี้นะคะที่พี่ชีบอกว่ากิจกรรมดีๆของ TikTok อย่างเช่นเดือนกุมภาจะมีพวกวันตรุษจีน หรือว่าวันสำคัญอะไรต่างๆ ใช่ไหม เขาจะสร้างแคมเปญออกมาให้เราอะทำคลิปออกมาและติดแฮชแท็กอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็ช่วยดันเราเหมือนกันนะ เราก็ทำตามกติกาของเขานะคะ และ เผลอๆนะคะเขาก็จะมีพวกแข่งชิงรางวัลอะไรอย่างนี้ด้วยก็เป็นผลพลอยได้สำหรับเรานะคะโอเคค่ะสำหรับ 4 วิธีดังใน TikTok นะคะก็มีเอามาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเลยนะคะที่อยากจะสร้างตัวตนแล้วก็อยากจะดังใน TikTok นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็มีเอามาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันนั้นอย่าลืมกดติดตามพี่ชีด้วยนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย